สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาเล่นเบสบอลใน EP ที่ 3 แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทดสอบ skill และแจกโค้ดกันนะครับ โค้ดมีชื่อว่า โค้ดตามนี้เลยนะครับ ที่ผมวงไว้นะครับ อันนี้ผมใส่แล้วนะครับ โค้ดก็เลยไม่ได้ อันนี้เราจะได้เงิน 200 นะครับ แล้วก็มีอาวุธใหม่ แล้วก็มี skill ใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิว 2 skill กัน skill น้ำแข็งกับ skill นักล่านะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ skill ในเซิร์ฟรวมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิว skill แรก skill น้ำแข็งกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน จะใช้งานได้ดีไหมถ้าอยู่ในมือผม เปิดมาเกมแรกก็มีการโป๊ะ ปะ ปื้อตีกัน มีว้าไฟฟ้าด้วยแล้วตายไปหนึ่งครับ เอาตายไปอีกหนึ่ง เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามีการตีกันอ่ะแช่ครับ แช่ครับ มาสิมาสิโป๊ะแตกหนึ่ง สายฟ้าสลับตัว โป๊ะโป๊ะเอาสลับตัวอีกแล้ว แตกหนึ่ง ขออยู่ขอบละกัน เพื่อมีโอกาสติด1 ใน 3 โป๊ะแตก ปิ้ว มาเด มาดิครับ ก็มาดิครับ เหมือนกลัว มาเด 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 ก็มาเด ก็มาเดโอ้แตกครับ เหลือ3คน เหลือ1 ต่อ 1แล้วนะครับผม มาสิครับ ตีมา โอ้เขาตีอ้าวแช่ครับ ผมรู้ทัน ผมรู้ทัน skill นี้ผมเคยโดนมาแล้ว มาดิ มาเด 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 มาเอ้าไม่ทัน มาเล่น skill น้ำแข็งอีกสักเกมดีกว่านะครับ เกมก็ราบรื่นไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะครับ โอ้ตีกันแล้วโป๊ะตายครับ รอบนี้รอรอครับ มาสิครับ เอาเอาเอาโอ้โห กดไปแล้ว รอบนี้เจอเล่ห์เหลี่ยมเยอะมาก ต้องหาวิธีสู้ใหม่ๆแล้ว ประมาทไม่ได้เลย ประมาทแล้วตายทันทีเลย แม้ว่าเล่นเก่ง แต่ถ้าโดนเหลี่ยมก็ตายได้เหมือนกัน มาเล่นเกมต่อไปกันดีกว่านะครับ รอดูมาเดอ้าว แตกไหม ไม่ตายครับ โอ้โห ตีกันไป ตีกันมา สลับตัว เพ่ง ปึ๊ก สโลครับ เล่นได้ไหมน่ะ ไม่รู้สิ อ้าวตาย ตอนนี้ผมเริ่มหาบาทาเข้าหน้าแล้วนะครับ หาลูกบอลเข้าหน้า เป้ง ตีโดนไหน เฮ้ย ตี เป้ง ตัวไหน เอ้าตายครับ เอ้าแต่ไม่ใช่คิวเรา แล้วคิวใคร เป้ง ได้ไหม โอ้ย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 แหลก เป้ง แตกครับ แตกหนึ่งสวยพี่สวย ขอได้ไหมอ่ะ อีกสักคิวหนึ่ง ขอได้ไหมอ่ะ ปิง แปง แตกสอง สวยพี่สวย ตีเลย ปิง ปองลาลีลาก็ปิง ปิงปองลาลีลาก็ปิง กินไก่ก็ลาขึ้นปิง ปิงก็กินลาเป่ง ตีละเป่งป้องปัง skill น้ำแข็งก็เป่ง ปิ้ว น่า รู้ทันน่ะ ปิ้ว น่า ติ้วนา ติ้วนา ติ้วติ้วติ้วตีนา อ้าวตายซะแล้ว
ปิ้วนา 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 นา นา เอาปึกแตก แตกสามสวยพี่สวย ปิ้วนา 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 ปิ้วว่าฮ่าฮ่าฮ่าตายตายแน่ตาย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 แน่ตาย
โอ้ มาเลย เปลี่ยน skill ดีกว่า ไม่ชินละ skill น้ำแข็ง เปลี่ยนและเป็น skill นักล่า พีเพอร์มั้ง ถ้าอ่านไม่ผิด เป็น skill passive ที่ไม่ต้องกดใช้แต่ต้องฆ่าให้เยอะๆ สูงสุดคือ 5 kill นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ผมเล่นกันเลยนะครับ
มาเริ่มใช้ skill นักฆ่ากันดีกว่านะครับ เริ่มมาตอนแรกเราต้องฆ่าให้ได้สัก kill หนึ่งเพื่อเปิดปลดล็อกประสิทธิภาพความเร็วของเรานะครับ เป้ง คิวแรกนะครับ มาแล้วผมได้คิวแรก แตกต่างกันเยอะมากเลยกับไม่มี skill เร็วแบบเร็วขึ้นจริง ๆ ตอนนี้ผมต้องอยู่ตรงกลางเพื่อล่าเป้าหมายการต่อสู้นะครับ ปึ๊กปัก พอเวลาตีมันจะขึ้นเงาเงาเลือดนะครับ สีแดงดำอย่างเท่ รู้สึกถึงพลังปีศาจไหลภายในตัว รู้สึกเหมือนเทพเดินดิน เทพปีศาจนักฆ่าไร้จุดหมาย ตอนนี้หาศัตรูที่จะมาเป็นตัวทายตัวแทนกันดีกว่า รู้สึกว่าต้องมีสักคนแหละ มาขึ้นสองแล้วนะครับ นักล่าเดินง่ายเลย มันจะมีเอฟเฟกต์เดินสีแดงๆนะครับ เห็นกันไหม นั่นแหละคือเอฟเฟกต์ของนักฆ่า ปึ้ง ปิง ขออีกสักคิวหนึ่งปิง ปิง ผมเคยได้5 stack นะครับ skill นักล่าตอนนี้มี2คน อยากได้อีกคิวหนึ่งเพื่อแสดงศักยภาพของนักสู้ที่แท้จริง ปิง แตกสวยครับ เปิดเกมมาของคลิปเกมที่ 2 ในการล่า kill ศัตรูนะครับ โดยใช้ skill passive นักล่านะครับ ถ้าเป็นในคลิปอันนี้คือที่ 2 แต่ถ้าเป็นด้านนอกด้วยก็เป็นอันที่ 5 นะครับ kill แรกมาแล้ว นักฆ่าเดินดิน จะไล่ฆ่าให้หมด น่าจะยากรอบนี้ พื้นที่มันแคบไป แคบแคบจริง แคบจริง เล่นยากเล่นยาก ดูแล้วกัน แต่พื้นที่เนินเขาเนี่ย ต้องเล่น skill อื่นถึงจะเล่นได้ง่ายๆหน่อย ไม่ค่อยถนัดเลยเขตนี้ ลองตีกันหน่อยแล้วกัน ปิงปอง ปิ๊ก ตีครับ ตีครับ เอ้ย เอ้า ตาย
สนุกกันไหมครับสำหรับคลิปวันนี้ ซึ่งมันมีอัปเดตเคียวใหม่ skill ใหม่ แล้วก็วิธีเล่นใหม่ๆ มีโหมด rank ให้ด้วยนะครับ เล่นเป็นคู่ได้ แต่ต้อง login ทุกรอบนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า bye อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ bye ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า